สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีลูกศิษย์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตาม ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดนัดสังกะสีสมุทรปราการนะครับ นู่นครับตลาดนัด วันนี้วันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ ไม่ได้ไปงานประกวดพระเครื่องครับ พอดีมีงานก็เลย เวลาตอนนี้เวลา 4 โมง จะ 5 โมงครับเหลืออีก 2 นาที เลยแวะพามาดูตลาดนัดสังกะสีสมุทรปราการครับ วันนี้วันเสาร์ นี่ครับ จะมีประมาณนี้ครับ แต่ถ้าวันอาทิตย์ พื้นที่นี้จะเต็มหมดเลยนะครับ ยาวไปสุดนู่นนะครับ เต็ม ร้านค้าของเก่าเต็มหมดแล้วครับพ่อค้าแม่ค้ามาขาย วันนี้วันเสาร์ก็พอมีครับ นี่ครับดูบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกครับ เดี๋ยวจะ พามาดูแผงพระ อาจจะมีพระหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็มาเดินได้หลวงปู่ยืนถือไม้เท้าไปองค์ครับ200 บาท เจอพุทธยันตีอีกเหรียญหนึ่งครับเขาเปิดไว้300ยังไม่ได้ต่อ ก็ น่าจะมีเยอะนะครับวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับใครสนใจก็มาได้ครับต้องรีบมาครับที่จอดรถ ฝั่งนู้นก็เต็มครับที่จอดรถเต็มไปหมดรถก็จะติดทั้งทางนู้นทางนี้ ติดไปหมดนะครับเพราะว่าคนมาเยอะมาก เอามากัดหน่อย มาไล่กวด อันนู้นทางด่วนกาญจนา ทางด่วนวงแหวนครับวงแหวน ไปบางนาตราด ตลาดนัดสังกะสีมาเส้นเทพารักษ์เข้าเทพารักษ์ครับ มาเดิน เล่นได้ครับของขายเยอะวันอาทิตย์นะ เดี๋ยวลองไปดู พระหลวงปู่นะครับเดินแผงพระ ก็มีพระย่อยหลักร้อยครับเดินมาดูได้นะครับ ไปกันครับ คนเศรษฐกิจไม่ดีคนค้าขายก็เอา พระมาปล่อย หารายได้เสริมนะครับ อาจจะเจอพระฟุกพระหลงก็ได้นะครับ แต่ข้อเสียของ ตลาดนี้คือฝุ่นเยอะไปหน่อยครับ เดินกันฝุ่นกลบเลย ฝุ่นอาจจะเยอะไปหน่อยครับเพราะว่าเป็น ทางถนนลูกรัง จอดรถ เพื่อนจะชอบมาเดินตามตลาดนัดคลองถมครับไม่ต้องไปแย่งกับ
ร้านเรา
เซียนพระ
ร้านพรเช่าประการสาขาบางปูโยนตั้งอยู่ที่หน้าปากซอยเทศบาลบางปู 104ติดกับขนส่งบางปู
เจ้าอื่น เจอแผงแรกครับ
เยื้องกับโลตัสบางปู โทรมาสอบถาม
อืม
ซื้อรถมอไซค์วันนี้ฟรีดาวน์ไม่เสียตังค์แถมเงินให้กลับบ้านสูงสุด 7,000 บาท ทุกอาชีพซื้อได้ไม่ต้องใช้คนค้ำถ้าสนใจยังไม่ซื้อวันนี้ ก็ถามเอาไว้ก่อนได้ จะได้รู้ราคาและข้อมูลเอาไว้เปรียบเทียบ สนใจรุ่นไหนก็เข้ามาถามต่อรองราคาก่อนได้นะคะ
ถ้ามาตะวันก็แดดจะร้อนหน่อย
ลองเข้าไปดู
พิเศษสำหรับโปรโมชั่นวันนี้
นี่ก็เก่าแท้เยอะนะครับดูเอา
ขายแมวด้วยอ๋อ
เราก็เข้าใจว่าเด็กมันเกิน ไอ้นะแต่มันไม่ได้ขาดตรงนั้นนะแต่มันเกิน
ข้างใน
ออกมา
เครื่องเสียงอะไรมาทำเองหมด
นี่แล้วมัน
โอ้
ใช่ไหมมันเป็นเด็กที่ไม่เอาอะไรมันมีเด็กอยู่คนที่
ใน
alert อ่ะที่ชอบวิ่งอย่างเดียวไอ้คนนั้นนะมันช่วยพ่อแม่มันนะ
กุมารหลวงพ่อยิด
ช่วยแม่มันวิ่งขนของก็เห็นแม่มันหยิบอะไรจะหยิบช่วย
จะวิ่งอย่างเดียว
อะไรคะลูก
หลวงพ่อแนมวัดเขานอ
120ค่ะอันนี้งานอิตาลีลูกเลเซอร์หนูใส่ไป5 ปียังไม่ลอกเลยลูก งานรับประกันหมด
พ่ออะไร
ไม่ใช่งานจีนนะหนูถ้างานจีนได้ครับได้ครับก็ลอกทันด้วย งานนี้ใส่ไปเถอะใส่ คันเนี่ยงานที่สี่โลหะที่สี่ ใส่แล้วทั้งคันทั้งลอก ถ้าผมมาเอาไว้ให้ลูกค้าดู เนี่ยไม่ขาย มันแล้วแต่เส้นนะลูกขายอยู่105มัน108มัน100อันนี้ให้หนู อันนี้ให้หนู120
กล่องละ20 บาท
คนนะลูกนี่ก็ใส่อยู่นี่ นี่2 ปีกว่าแล้วเนี่ย
ดีเลยครับติดกันเยอะเลยครับ
เฮ้ยรับประกันเดี๋ยวเอางี้ถ้าหนูแพ้อาทิตย์หน้าหนูมาคืนตรงนี้ รับประกันอย่างนี้หูชัวร์เงิน100 กว่าบาทก็แล้วกันใส่ สวยๆ ระหว่างไม่ซื้อทองไม่ตอนนี้
20ครับ A4
อาจจะซื้อได้แล้วตังค์เก็บไปใช้อย่างอื่น
ตัวนี้ออกเลย
เรือป๊อกแป๊ก
450 450 450ครับ
ถ้าจะซื้อ5 บาทมันต้องซื้อตั้งแต่ 40 ปีที่แล้ว
หลวงพ่อปาน
แล้วเป็นยูแท้ก็ไม่ลอกครับเลยผ่านครับ ยูแท้เลยแท้
เดี๋ยวเจ๊ก็ตามมา
เสียงเลย
ทางนี้ครับ
เอาเพิ่มอีกไปล่ะ100 เดียวนะ ชาร์จแบตเตอรี่ดี
ไม่เจอเลยพี่ ผมก็ไม่ค่อยได้กินเหล้าละ ไม่ได้อะไรเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนลูกก็ถอดไว้แม่เขาเก็บบ้านเก็บขายผมหมดเลย ผมก็ไม่รู้ตัวไหน
ของใครอ่ะพี่
หลวงพ่อกลวยฮะ จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
เนื้อพายขึ้นชัดเลย
ครับผมมันเป็นกระดูกนะ กระดูกผีวัดโพต้องมีกระดูกผสม
10 บาท 10 บาท
ลงยา
สวัสดีครับ
จะไปซบหน้าแม่โบแม่
ครับดูแผงนี้ต่อ วันเสาร์กำลังคนไม่เยอะ พอดีวันอาทิตย์คนจะเยอะ
สแกนเหรอ ถ่ายรูปไปแล้ว
ตะกรุดหลวงปู่เจียม
ก็เป็นตรงนี้
หลวงปู่เจียม
อันละ17นะ
แล้วรู้ว่าเงิน มาวางอย่างนี้
มันเล่นนี่หว่าพี่อ่ะ
เล่น2,500เล่นนะ เป็นพันอยู่
ไม่ได้ทำอะไร ขายได้เป็นแสน ขายได้เป็นแสนก็เปลี่ยนพี่ ถ้าเกิดเราขายได้เป็นล้านนึงเลยกันเลย
ขายได้เป็นแสนขายแล้วพี่ พี่ตู่หาหนูไม่เจอแล้วหนูขายได้เป็นแสน
หายเลย หายไปสักเดือนหนึ่ง
ตั้งองค์นี้ไปส่งเสียเลย
เนี่ยผมมีกับพี่องค์ส่งเสียแน่ๆนะพี่ตูนนะผมได้มาใหม่พี่เขาต่อเมื่อเช้า2,200ไม่โดน แน่ๆนะองค์ศึกๆอะพี่
โอ้ยสองรู้
ของที่ไหนผมเพิ่งได้มา
รู้ได้มาวันนั้นอ่ะวันอาทิตย์อ่ะ
เออพี่ดูแล้วนี่หว่า
ดูแล้วเนี่ย
ได้ครับพี่เปิดให้พี่เขาหน่อย
ตรงไหนจ๊ะนี่นะคะ
เก็บ หลวงปู่
เดินวนดูก่อน หากล่องก่อน
พี่ตู่ไม่สั่งเอาเลยอะ Shopee Lazada เยอะแยะ
มันเป็นไอ้กุ้งสั่งมาแล้วมันใช้ไม่ได้
โอ้ยมันต้องเป็นกล่องแล้วแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
วันนี้
โอ้แต่ถ้าเป็นกล่องมันก็ต้องดูแบบ เน็ต
อันไหนครับดูได้เลยนะ
ขอดูหน่อย
อันไหนพี่ปูหง อันนั้นไม่ได้เปิดนะพี่เอาไว้บูชา
ขอดูหน่อยขอชม
ได้พี่
ได้ครับ
เป็นกะลา เก็บใหญ่ ที่เขาไม่ได้เปิด
ฟังมา เห็นไหมไม่แพงพี่ <laughs> พี่เห็นไหมที่มาถามเมื่อกี้ใช่ป่ะ เออผมบอกแล้วไม่แพงแต่ผมก็ไม่รู้พี่เอาขายแต่ไม่แพง
เราทำอันนี้ขึ้นไปดีๆหน่อยดิ
โอเค
ได้ทุกวัน มันก็ไปทุกวันนะ
พี่ราคาประมาณเนี้ย50 บาท
กินไม่ได้ก็
เจอเหรียญเจริญพรล่าง
มาจากว่าเขา
กินไม่ได้ กินไม่ได้ก็พูดมากินไม่ได้
ทันหรือเปล่าเรื่องมา
เป็นไรครับ
ได้ครับ
ถ้ามันเป็นของเราเดี๋ยวมันก็มา
ได้ ถามได้ครับ รองเท้านันยาง43ครับ ได้ไหม80
ร้านนี้ที่อาทิตย์ที่แล้วได้
นันยาง
ปู่ยืนถือไม้เท้าไว้
อ้าวนี่แหละเขาใส่เตะตะกร้อกันนี่แหละ60ได้ไหมพี่บังมา เตะตะกร้อพี่ อ๋อโอ้ลูกชายเขาใหญ่ โอ้โหตัวไม่ใหญ่กว่าผม แม่งแป๊บเดียวแม่งจะ170แล้วโอ้โหม.1นะม.1นะ
ขอบคุณมากครับ เจริญพรล่างไม่ได้
นี่ร้านยางใหม่เลย เออยางใหม่เลย
ร้านนี้ ป้า
อะไรนะ
แท้แต่ไม่รู้ที่
เดินเที่ยวเดินเที่ยว เนี่ยถ่ายไปเนี่ย
ทองใหญ่เนี่ย
กระปุก ขอบคุณครับ
อยากลองอย่างนั้นก็ซิก้า
สะอาดนะเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวด้วยเลยนะจ๊ะ ตึงมากเลยตึงเลยวะ
ไปดูข้างใน นี่พระ อะไร
ยกดู โลหะหมดพ่อโลหะ
ช่องไหนเอ่ย ปลากัด สวยงาม
บาทพี่ ได้เงินใช้จะบาท
นี่ แมว ขายแมวด้วย ตัวละ200
เอาเลือกชมมา10 บาท
ครับผม